การจะสร้างชุมชนเป็นสุขเรียนรู้ติดดินกินได้เนี่ยนะครับ เราจะต้องทำให้เกิดได้ทั้งในเมืองในชนบทเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะครับ
สวัสดีครับผมมาตาจินดารักษ์ครับจากตำบลหนังลงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับวันนี้พวกเรา ต้องหันกันมา ต้องลุกขึ้นมาช่วยกันจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้องค์ความรู้เรื่องของการหนุนเสริมงบประมาณ เรื่องของการสร้างเครือข่ายเพราะว่าชุมชนเนี่ย ไม่สามารถที่จะพึ่งตนเองได้อย่างแท้จริงวันนี้หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองก็ดีหรือองค์กร ภาคเอกชนต่างหมดเนี่ยผมมองว่าวันนี้ต้อง อันมาจับมืออะไรก็รวมมือกันแต่ก็ทำกันอย่างจริงจังผมเชื่อว่าเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยชุมชนเรายืนได้โดยลำค่าตัวเองอย่างแน่นอนครับ
ชื่ออุศนีเย็นสบายนะคะ มาจากจังหวัดลำปางค่ะ ก็ได้มีโอกาสมาทำทำงานเกี่ยวกับ สโลแกนชุมชน เอ่อเป็นสุขติดดินกินได้เนาะเอ่อก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจ แล้วก็รู้สึกว่าดีที่ได้มีโอกาสทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม บ้านเกิดเฮาความจริงเป็นความใฝ่ฝันมาเมินเหมือนกันนะคะว่า ชุมชนน่าจะต้องปกครองตัวเอง น่าจะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเก่านะคะ ก็ คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชน
ในความรู้สึกของผมในชุมชนเป็นสุขนะครับ คือ ตามฟังฟังเบื้องแล้ว ก็ อยากให้บ้านเมืองเฮานี่ สะอาดสะอาดนะครับปราศจาก สิ่งขยะมูลฝอยต่างๆครับแล้วก็ บรรยากาศมันก็สิดีครับ ชุมชนก็สิมี ร่างกายที่แข็งแรงนี่เพิ่นยังว่าชุมชนเป็นสุขครับในข้อนี้ครับผมคำว่าติดดินก็คือ เฮาก็ต้อง ปลูกผัก กินเอาเองครับก็คือใส่ ภูมิปัญญาเก่าของตั้งแต่พ่อละแม่ปลูกผักกาดผักเสียนต้นบักเขือบักพริกต่างๆครับปลูกกินเอาเองก็คือเฮ็ดแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครับใน หัวไห้มีสวนผักพวกฟักแฟงแตงกัวถั่วฟักยาวก็ให้มีไว้ ปลูกไว้เพื่อได้ยาได้กินเหลือกินก็ อาจจะได้ขาย
นโยบายสามไม่ของเราเนี่ยอาจจะเป็นนโยบายเล็กๆที่ดูว่าไม่ได้ใหญ่โตนะคะแต่ การที่เราได้มาในวันนี้นะคะเราคิดว่า อย่างน้อยๆเราได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอีก สี่ร้อยเก้าสิบ ตำบลเก้าสิบเก้า ตำบลนะคะเพราะว่าคือมันห้าร้อย ตำบลอย่างน้อยๆถ้ามีที่อื่นเนี่ยนำนโยบายของเราไปปฏิบัติ ก็จะทำให้เกิด การเรียนรู้นะคะเหมือนกับของเราในยินดีเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ตำบลอื่นๆนำมาเรียนรู้นะคะเมื่อปฏิบัติได้เนี่ยชุมชนก็จะเป็นสุขใช่ไหมคะแล้วก็มาตรการของเราเป็นมาตรการที่สามารถปฏิบัติได้โดยเหมือนแบบ เป็นเรื่องของทำได้เหมือนแบบติดดินเหมือนพื้นพื้นบ้านนะคะคิดว่าก็เข้ากับคอนเซปต์ของงานในวันนี้ได้ก็คือชุมชนเป็นสุขเรียนรู้ติดดิน
เวทีนี้คิดว่าเป็นเวทีเรียนรู้นะ
ค่ะ
เวทีเรียนรู้ที่ว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องหลายๆเรื่องเกี่ยวกับระบบสุขภาพ
ค่ะ
โดยเฉพาะสำคัญวันนี้ก็ใช้เรื่องสมัชชา
ค่ะ
แต่เราเรียนรู้ว่าคำว่าติดดินนี้ในความคิดของผมว่าการเรียนรู้อยู่เหมือนเวทีวันนี้เอ๊ะทำไมต้องมาจัดที่กรุงเทพ
ค่ะ
ถ้าติดดินจริงๆมันน่าจะลงพื้นที่ลงไปชุมชนใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
เออเวลาเวลาจัดเวทีแต่ละครั้งนี่เราชอบมาเอ่อมาจัดกันในเมืองใหญ่ๆแต่ผู้ที่ปฏิบัติการจริงคือคนในชุมชนในพื้นที่ไม่รู้เขาเขาจะได้เรียนรู้เรื่องแบบนี้มากน้อยแค่ไหนนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมเข้าใจแบบนั้นถ้าว่าจะว่าเรามาเรียนรู้ติดดินมันต้องอยู่ในพื้นที่กินได้คือปฏิบัติได้ใช่ไหมครับคนคนในชุมชนเอาเอาสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยไปปฏิบัตินะครับผมคิดว่าอย่างนั้น
ค่ะแล้วก็ แล้วก็กินได้
กินได้ด้วยถ้าปฏิบัติแล้วก็มันเกิดผลแน่นอนใช่ไหมครับถ้าปฏิบัติเรื่องนี้ถ้าเรียนรู้เรื่องระบบสุขภาพเอาไปปฏิบัติก็มันเกิดผลดีต่อสุขภาพแน่นอน
การเรียนรู้ครั้งนี้นะครับเป็นการเรียนรู้ ระดับประเทศ ตั้งแต่เดิมเราเรียนรู้เฉพาะในจังหวัดจันทบุรีนะครับเราก็ไม่ได้แลกเปลี่ยนอันอื่นกับจังหวัดอื่นภาคอื่นว่าวิธีการเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมเป็นนวัตกรรมใหม่ๆบ้าง เราก็ยินดีชอบฮะที่อยากจะได้รู้เห็นเพิ่มขึ้นเพื่อจะกลับไปใช้ที่พื้นที่
เข้าใจว่าเอ่อคือที่เรามาปะกันนี่เนาะเพื่อที่จะมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์วิถีชีวิตว่าแต่ละพื้นที่เปิ้นอยู่กินกันอย่างใดที่ที่มีความสุขนะแล้วก็จะนำสิ่งเหล่านั้นมาแลกเปลี่ยนกันให้ทุกคนเกิดความสุขเหมือนกันเจ้า